ปทุมงามนามดอกบัว เลื่องลือทั่วห้วยวังนองวังมัจฉา แหล่งท่องเที่ยวชมปลาที่หลากหลาย ขจรขจายวัฒนธรรมที่ล้ำเลิศ งามบรรเจิดอุทยานการศึกษา เชิดชูหน้าพระพุทธมงคลพรหมนิมิตร เศรษฐกิจดีมีชื่อเครื่องปั้นดินเผา หมู่บ้านในเขตตำบลปทุม เดิมเป็นเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานี มีพื้นที่ครอบคลุมเกือบทั้งหมดของตำบลในเมือง มีอาณาเขตทิศตะวันออกติดกับตำบลกุดลาด ทิศใต้ติดกับแม่น้ำมูล ทิศเหนือติดกับตำบลไร่น้อย ต่อมาในปีพ.ศ. 2527 ได้ขอแยกออกจากเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานี มาเป็นเขตชนบท โดยมีลำน้ำชลประทานห้วยวังนองเป็นแนวเขตแดน แยกออกมาครั้งแรก มีหมู่บ้านจำนวนหนึ่งหมู่บ้านคือบ้านสร้างทราย ต่อมาได้มีประชากรอยู่อาศัยอย่างหนาแน่น จึงได้แบ่งแยกหมู่บ้านเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายหมู่บ้าน จนถึงปัจจุบัน มีหมู่บ้านทั้งสิ้น 12 หมู่บ้าน ต่อมาได้มีการยกระดับฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 เป็นเทศบาลตำบลขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลปทุม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายบุญหลายหงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลปทุม คณะผู้บริหารประกอบไปด้วย นายมงคลโสภัฒน์รองนายกเทศมนตรีตำบลปทุม นางสาวสมใจสุยลา รองนายกเทศมนตรีตำบลปทุม ผู้อำนวยการวิชาเหนียวพันธ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลปทุม นางสาวปารินสุยลา เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลปทุม เทศบาลตำบลปทุมมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปทุมจำนวน 12 คน ด้านบุคลากร โครงสร้างส่วนราชการภายใน 5 ส่วนประกอบไปด้วย นายมังกรคำเพาะ ปลัดเทศบาลตำบลปทุม สำนักปลัด นางจริญญานวลอิน หัวหน้าสำนักปลัด กองคลัง นางสาวรุ่งตะวันวายโสกา ผู้อำนวยการกองคลัง กองการศึกษา นายพินิจอัครอำนวย หัวหน้ากองการศึกษา กองช่าง นายเจตจันทร์ประจง ผู้อำนวยการกองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางปราณปรียาโคสสุ หัวหน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จำนวนบุคลากร พนักงานเทศบาลข้าราชการจำนวน 31 คน ลูกจ้างจำนวน 40 คน เทศบาลตำบลปทุม ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานีประมาณ 5 กิโลเมตร มีเขตรับผิดชอบ 12 หมู่บ้าน มีลักษณะชุมชนและวิถีชีวิตเป็นกลุ่มชุมชน ปฏิบัติตามประเพณีนิยม สภาพทั่วไปของตำบลปทุม ตำบลปทุมมีเนื้อที่ทั้งหมด 10.5 ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากรและความหนาแน่นของประชากร จากข้อมูลสำนักทะเบียนราษฎร์อำเภอเมืองอุบลราชธานี ณ วันที่ 2 พฤษภาคม 2555 ตำบลปทุมมีประชากรทั้งสิ้น 10,392 คน จำแนกเป็นประชากรชาย 4,942 คน ประชากรหญิง 5,450 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 3,516 ครัวเรือน ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ อาชีพของประชากรในพื้นที่จำแนกเป็น อาชีพรับจ้าง อาชีพรับราชการ อาชีพค้าขาย อาชีพการเกษตร นักเรียน นักศึกษา และอื่นๆ ข้อมูลสถานที่และหน่วยงานสำคัญของตำบลปทุม ประกอบไปด้วย วัดมงคลโกวิทาราม วัดใหม่ประชาสรรค์ เทศบาลตำบลปทุม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุม อ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง โรงเรียนบ้านป่ากล้วยวังนอง โรงเรียนปทุมพิทยาคม สรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานี ข้อมูลด้านการศึกษา ในพื้นที่เทศบาลตำบลปทุม มีโรงเรียนระดับปฐมวัยจำนวน1โรงเรียนคือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนเทศบาลตำบลปทุม มีโรงเรียนระดับอนุบาลสังกัดโรงเรียนเอกชน1แห่ง คือโรงเรียนมหาชนะวิทยา โรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน1โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านปากห้วยบางนอง และมีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา1แห่งคือ โรงเรียนปทุมพิทยาคม เทศบาลตำบลปทุม ได้มีการจัดงานประเพณีที่สำคัญคือ งานประเพณีลอยกระทง งานวันแม่แห่งชาติ งานวันพ่อแห่งชาติ งานวันเด็ก งานประเพณีสงกรานต์ ด้านการกีฬา เทศบาลตำบลปทุมจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเป็นประจำทุกปี ด้านบริการชุมชน ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีรถจัดเก็บขยะบริการเก็บขยะครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกวัน สนับสนุนดำเนินโครงการเฝ้าระวังการจมน้ำ ดำเนินโครงการเรียนรู้ความรักจากวาเลนไทน์ทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี ดำเนินโครงการคาราวานบริการประชาชนและส่งเสริมสุขภาพเคลื่อนที่เป็นประจำทุกปีปีละ 2 ครั้ง ด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีรถกู้ชีพกู้ภัยบริการประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง มีรถน้ำอเนกประสงค์บริการประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง มีทีมอปพร.ดูแลความปลอดภัยระบบการจราจรในพื้นที่ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ ด้านการศึกษาศิลปวัฒนธรรม เทศบาลตำบลปทุมสนับสนุนทุนการศึกษานักเรียนทั้งระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาทุกปี มอบเงินโครงการสงเคราะห์ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเป็นประจำทุกปี สนับสนุนงานบุญประจำปี วัดมงคลโกวิทาราม วัดใหม่ประชาสรรค์วัดละ 50,000 บาทเป็นประจำทุกปี สนับสนุนศูนย์บริการ ICT ประจำเทศบาลตำบลปทุม สนับสนุนห้องสมุดเด็กและครอบครัวตำบลปทุม ด้านการพัฒนาชุมชน เทศบาลตำบลปทุม โดยคณะผู้บริหาร จัดสรรงบประมาณก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ และก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต พร้อมด้วยก่อสร้างท่อระบายน้ำเสียในพื้นที่ นอกจากนั้น เทศบาลตำบลปทุมยังส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณกลุ่มอาชีพในชุมชน เพื่อยกระดับและสร้างรายได้ให้กับชุมชน เทศบาลตำบลปทุมได้รับโล่รางวัลโครงการชุมชนร่ วมใจสร้างความปลอดภัยทางถนนประจำปี 2553 วิสัยทัศน์การพัฒนาเทศบาลตำบลปทุม เทศบาลตำบลปทุม มุ่งเน้นการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล ให้ประชาชนมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ประชาชนได้รับการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสอย่างทั่วถึง ส่งเสริมด้านอาชีพ พัฒนาแหล่งน้ำ ไฟฟ้า คมนาคม ตลาด ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาสาธารณูปโภค และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในท้องถิ่น